หน้าพระพิฆเนศนะครับ โอเคโปรยไปเลยนะครับโปรยไปเลย โอมนะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระอิติโยพุทธัสสะเอหิมะมะเอหิมะมะลาภะลาภะ มาหาให้กับทุกคนที่อยู่ในที่นี้ จงรวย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  แล้วก็ละคร ทะเลลวงจงดังดังดัง ขอเรียนเชิญดรเยาวลักษณ์นะครับคูณทองมาที่โต๊ะบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก่อนที่เทวดาจะกลับวิมานนะครับขอให้ ดรเยาวลักษณ์ ช่วยตั้งจิตอธิษฐาน อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่เทวดาจะกลับวิมานก็ขอพรก่อนนะครับ